สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูสุริยาพรทุยค่ายนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ เรื่องการนับเพื่อบอกจำนวน และการแสดงจำนวนนับไม่เกิน 100 โดยการนับเพิ่มทีละ 10 นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถนับและบอกจำนวนไม่เกิน 100 โดยการนับทีละ 10 2. นักเรียนสามารถแสดงจำนวนนับไม่เกิน 100 การบอกจำนวนของสิ่งต่างๆนะคะ โดยการนับเพิ่มทีละ 1 ทีละ 2 นับทีละ 10 นักเรียนนอกจากนับทีละ 1 แล้ว ทีละ 2 และทีละ 10 มีอีกไหมคะ นับเพิ่มทีละ 5 ก็ได้ หรือทีละ 4 ก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาทบทวนในคลิปที่แล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วทบทวนเรื่องการนับเพิ่มทีละ 2 จำนวนนะคะ นักเรียนช่วยกันนับนะคะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 แล้วอะไรต่อไปคะนักเรียน ใครตอบคุณครูได้ 20 เก่งมากนะคะ นี่คือการทบทวนนับทีละ 2 จำนวนนะคะ ทีนี้เราจะมาเรียนเรื่องการนับจำนวนเพิ่มทีละ 10 จำนวนนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ นักเรียนช่วยกันนับนะคะจำนวนขนมเค้กโดยการนับเพิ่มทีละ 10 นะคะ เริ่มเลยนะคะนักเรียน เท่าไหร่คะ 10 ต่อไปค่ะ 20 ต่อไปค่ะนักเรียน เลขอะไรเอ่ย 30 ค่ะ ต่อไปค่ะ ช่วยกันสิคะนักเรียน เลขอะไรคะ ใครตอบคุณครูได้ 40 เก่งมากนะคะ นี่คือการนับเพิ่มทีละ 10 นะคะ ขนมเค้กมีทั้งหมด 40 นะคะ สุดท้ายนี้นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนและหมั่นทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ และเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ